ชั่วโมง
One, two, three, come on!
ลืมถาม เฮ้ยเอาที่ตัวไอ อ่า มันโดนยิงแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับอีดำนา Channel อีกแล้วนะคะพี่คะ วันนี้นะคะเจอกันวันศุกร์นะคะ จุกทุกคนนะคะ จุกทุกคนบอกเลย ยังไงคะวันนี้ค่ะมาช้าหน่อยนะคะ มาช้าก็ดีกว่าไม่มานะคะ คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันแหละค่ะ อ๋อยังไงคะยังไงคะวันนี้ค่ะหนูดำมาเล่น PUBG แล้วก็เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะเพิ่งรู้ว่าหนูดำหัดเล่นแต่เล่นไม่เก่งสักทีนะคะ ยังไงค่ะลงไปค่ะ ลงไปค่ะ รีบฟาร์มนะคะรีบฟาร์มรีบเก็บปืนแล้วก็รีบไปยิงคนนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ หนูดำขอเวลาอีกไม่นานนะคะ หนูดำจะทำตามสัญญานะคะ
ตรงไหนนะครับ ห้องประชุมเหรอครับ
ขอเวลาอีกไม่นานเหมือนนายกรัฐมนตรีเก่าว่างั้นนะจ๊ะ
ข้าง ตู้ไหน ตู้
ยังไงยังไงรีบฟาร์มไปสิคะพี่คะรีบฟาร์มไปสิคะ
ตรงไหนนะครับตู้เสียบ ข้างบนนะครับ อ่า
รีบเลยนะคะรีบๆแรงๆนะคะ
เนี่ยต้องเสียบไว้แต่ว่าหลัก
ยังไงยังไง เอ๊ะใครเดินชอกแชกชอกแชกเสียงขวามือเนี่ยหาตัวไม่เจอสักทีนางบอทเนี่ยหาตัวยากจังเลยนะคะ เอ๊ะมันวิ่งไปไหนของมันนะมานี่อ๋อเนี่ยเขายิงหน่อยนะคะ คุณพี่บอทค่ะ ไปจ้ะไปจ้ะว่ายังไงเพื่อนยิงใคร ยังไง วิ่งสิคะวิ่งสิคะอีดำอ้าวโหเห็นตัวหนึ่งนะคะโอ้โหวันนี้หนูดำหมานบอดจังเลยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวขอยิงตูดหน่อยเนี่ย ยังไงคะขอเก็บของช่วงมาช่วงไวมันก็จะไปต่อแล้วนะคะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะ เอ๊ะทำไมแต่ละตัวแต่ละคนแบบอยู่ห่างกันจังเลยหนูดำขอไปด้วยหน่อยสิคะเดี๋ยวหนูดำจะตามน้องอติไปแล้วกัน ว่ายังไงอติบวกอยู่คนเดียวบวกใครยิงใครอ๋อฮะอ่าฮะอ่าฮะบอทหรือคนบอทหรือคน ยิงปอกแปกปอกแปกเนี่ย ไอ้กระโดดชวบชวบกระโดดยังไงเนี่ยไอ้ ให้อยู่ไหนเอ่ย
เอ้า
อ๋อเบอร์4โดนไปแล้วนะคะข้างหลังเรานะคะ
ไม่มีคนขับรถมา
อยู่ไกลเหลือเกิน ไปเขาวิ่งค่ะฮะ อาติบอกมีรถมาเขาเราต้องวิ่งไปเอาวิ่งวิ่งวิ่งค่ะไปดูไปช่วยเพื่อน ว่ายังไงเอ่ยอาติเก็บเรียบคนเดียวเลยนะคะโอ้โหเจ้านี้ไม่เผื่อแผ่คนอื่นเลยนะคะยิงได้ยิงดีนะคะเกมนี้เก็บอยู่คนเดียว 3-4 ตัวไปแล้วนะคะ ว่ายังไงใครอยู่ข้างหน้าย่องย่องย่องไปสิคะพี่ค่ะ
อุ้ย สองตัว
เอ๊ตัวนี้เหรอนอนยิงเนี่ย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 โอ้โหไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรเนี่ยติดบั๊กแม่เจ้าไม่จริงพระมเหเทวีเจ้าช่วยด้วย โอ้โหไม่ใช่แล้วจะยิงยังไงล่ะ
เพื่อนนู่นนู่นไปยิงข้างบนนู่น
เฮ้ย เอาไงดีเอาไงดีต้องไปชุบเพื่อนนะคะต้องไปชุบผู้ชายก่อนเนาะชีวิตผู้ชายสำคัญกว่าอีดำต้องไปช่วยไปค่ะวิ่งค่ะ
ซ้ำให้
อีดำขอเป็นแพทย์สนามนะคะตอนนี้อีดำไม่เน้นคิว
หนึ่งให้ตาย
ว่ายังไงยังไงวิ่งไปค่ะ
โอ้ยอยา
โอ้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  my god oh my god ยิงหนูดำทำไมคะยิงหนูดำทำไมอ่ะ
ทำไมมันได้ ปูมันทางมันอยู่
ผู้ชายอย่าเพิ่งตายนะคะขอโมก่อนขอโมก่อนโมก่อนเดี๋ยวไปช่วยนะคะอีดำจะไปแล้วนะคะไปค่ะปูโมกไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งค่ะโอ้โหเลือดเกือบหมดค่ะ ว่ายังไงคะจะมายิงหนูดำไม่ได้อ้าวมีตีเสือกมีตีเสือกเป็นยังไงคะอยากมาฆ่าหนูดำกับผู้ชาย
อ่า มันโดนยิงแล้ว
ตายไปเลยค่ะโดนตีเสือกทำลายหล่อน ว่ายังไง ไปค่ะ
หลังบ้านเลยนี่
ปั๊มเลยปั๊มยาแล้วก็วิ่งไปหลบนะคะเพราะว่ามีหนึ่งตีนะคะมาเพิ่มเข้ามาอีกเอายังไงดีอติเอายังไง ขอยังหน่อยละกันเอ๊ะเหมือนจะลงมาแล้วนะคะซ้ายมือขวามืออย่างละตัวเลยนะคะ เอาละค่ะอติเปิดไปแล้วหนึ่งนะคะไปยังไงอ่ะมาละ มาละขวามือขวามือเฮ้ยมึงเจอกูนะอีดอกทองมาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้โหไปก่อนไปก่อนไปก่อนยิงไปเลยค่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เหลือตัวซ้ายอีกตัว
มันน่ามันใจมันน่ามันใจวิ่งเข้ามาได้ยังไงอ่ะโดนหนูดำยิงไปเลยค่ะ เอ๊ยังมีเหลือนะจ๊ะสองตัวนะจ๊ะพี่จ๋าข้างบนนะจ๊ะ ยังไงยังไงหนูดำเอายังไง
ข้างบนพี่
ไม่เจอไม่เจอ
ข้างบน
โอเคโอเคระเบิดไปกินค่ะเอาระเบิดไปหน่อย
ตายน็อกน็อก
อ่ะฮะน็อกไปเลยค่ะน็อกไปดิค่ะน็อกระเบิดอติค่ะว่ายังไงเอ๊ะของอะไรเขาเก็บใช่ไหมใช่ไหมว้ายมันก็ยิงมาจากไหนเนี่ยว้ายยิงหนูดำตายเลยอ่ะโอ้ยช่วยด้วยอติช่วยด้วยอติช่วยหนูดำหน่อย
เจ็บหนึ่ง
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วช่วยหนูดำก่อน thank you thank you เกือบตายนะคะอีดำ
มีข้างบนมันอยู่สองตัวมั้ง
โชว์อย่างนี้บนหียังเหลือผู้ชายมาชุบทันนะเนาะ มันน่ามั่นใจเอายังไงต่อเอายังไงต่อและตัวนี้อ๋อเพื่อนตายค่ะเบอร์3โอ้โหเบอร์3อยู่ตั้งไกลนะคะเบอร์3เบอร์3อยากกันอีดำโอ้โหอติเก็บรอยหมดตีค่ะไปค่ะไปต่อค่ะ
หมดหมดหมด
วิ่งต่อสิคะวิ่งต่อสิคะ วิ่งไปวิ่งไปตามหลังเขาไปนะหนูดำทำอะไรไม่ได้ก็ตามหลังเขาไปเถอะเนาะ หัดเล่นมากี่ EP แล้วเนี่ยเล่นไม่เก่งสักที ใครมีเทคนิคคอมเมนต์มาบอกอีดำด้วยนะคะเอ๊อยู่บนเขานะคะหนูดำยังไม่กล้ายิงนะคะหนูดำจะไม่เปิดจุดนะคะเราจะเข้าวงไม่ได้
นี่เหรอ
เอ๊ะอยู่ในวงแล้วดินา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปค่ะอติค่ะอยู่บนเขาค่ะจัดการมันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูดำขอเช็คทางก่อนนะคะอย่าเพิ่งยิง
เบอร์สามตายตอนไหนเนี่ย
บอกตัวเองนะคะอย่าเพิ่งยิงเพราะว่ายิงแล้วไม่ตายค่ะ
เพื่อนตายตอนไหนยังไม่รู้เลย
ยังไงยังไงไปหรือยัง หล่อนจะมาแอบอยู่นี่ไม่ได้แล้วค่ะปล่อยให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีของฉันได้ไหม เฮ้ย Oh my god เฮ็ดหยังอยู่คะพี่ขาคือมายองยองแท้ใส่ชุดเมสซี่อีกตัวนี้ชุดสีขาวกระดอพูนาพูนา
ตัวหนึ่ง
ป้านุนไปละพูนมีคนเดียวนะคะไปค่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวหนูดำจะวิ่งตามอติไปอติยิงใครอยู่ก็ไม่รู้โอ้โหยิงเอายิงเอาเลยค่ะโอ้ my god โอ้ my god ยิงอยู่คนเดียวโอ้โอ้ล้มอีกแล้วค่ะน็อกไป3ดิค่ะว่ายังไงว่ายังไงให้พี่ไปช่วยหรือเปล่าไม่ต้องไม่ต้องน้องบอกไม่ต้องมาแล้วพี่เนทโอ้โห
ไม่เหลือตัวเดียว
โอ้ยไปยังไงดีคะไปยังไงดีเฮ้ยเฮ้ยจอบไหลสิโรงพยาบาลเฮ้ยเอามาเลยค่ะโอ้ เก็บเรียบโอ้
หมดหมด
my god เก่งจังเลยค่ะ
โอ้โห
แบบนี้เหมาะแล้วล่ะเป็นมือปืนในทีมของเรานะคะ ละ2ตัวค่ะเอายังไงดี
สี่สองตี้เลยวะเฮ้ย
ใช่ไหมเฮ้ยใครคานอยู่นั่นว่ายังไงเฮ้ยเฮ้ยแวบแวบไปไหนนะอ๋อเจอเลยค่ะเจอนะคะใครมาคานกระดึบกระดึบอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่น่าบอก
เฮ้ยหรออ๋อ ไปเลยค่ะ